เราไม่รู้อะ เราจำไม่ได้ แต่ว่ามันมี สระว่ายน้ำ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง มีผี น้า หนูเอง น้ายังจำเรื่องของพวกหนูได้หรือเปล่า ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
เธอจำไม่ได้เลยว่า พวกเธอเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ไม่เคยทิ้งกัน แต่เป็นเพราะถนนเส้นนั้นถนนเส้นนั้นถนนเส้น ฮะมึงวิ่งก้าวที่อื่นเขาไม่รับลืมจะให้กูรับเฮ้ยกูไม่เอาหรอก เท่านี้นะ
ต่อ
เพราะสาเหตุอะไร ทำไมเพื่อนรักถึงกลายเป็นผีที่ตามอาฆาต น้าเกือบจะรู้อยู่แล้วเชียว แต่แล้ว สัตว์ไปแทงเดี๋ยวกลับไปแทงแม่งเลย เออ64 เออ น้าเล่าไปถึงไหนแล้ว ใครอย่าไปที่นั่นผีออกเพียบ
ช่วยหน่อย 1,500
นี่เองอย่าเอาเงิน1,500มาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
3,000 5,000 7,000 9,000 18,000 อ่ะ
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
20,000เอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะของผีที่ไหนจะมีตกลงตามนั้น
2,000
2,000หายไป18,000
ติดล็อกอะ
ล็อกทำไมวะ ฮะกลัวคนเข้ามาขโมยตำลึงมึงหรือไงยายกูรู้นะว่าใครล็อกอะ
น้ามีกุญแจ
ล้อใหญ่แล้วเอาไงเนี่ย เฮ้ย
พระพุทธคุณทั้งพวง
สาธุ
เดี๋ยวค่อยดู กูจะชัดดาวมาให้แม่งลิงกันเลย
เฮ้ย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 
ของขึ้นเหรอ
ยุงกัด
ไอ้สัตว์ไปตบข้างหลัง นะโม
เฮ้ย
มาเซ่ นะโม โอ้ย ขนาดตาบอดไอ้เหี้ยกูยังเห็นเลือดเลย